ค่ะ สวัสดีค่ะเนาะมื้อนี้ พี่ปูก็สิพามาเบิ่งไอ้ของที่พี่ปูสิเฮ็ดไปลงทานเนาะค่ะ พี่ปูจ่ายไปแล้วนะเนี่ย หมดไปเท่าไหร่ หมดไป ทั้งหมด สองพันหกโอ้ยไอ้พันหกค่ะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่พอเนาะ เนี่ยพี่ปูซื้อกุ้ง ซื้อกุ้งนำเนาะค่ะ กุ้งโลละร้อยยี่สิบบาทเลยนะ
เดี๋ยวเอาบุญมาฝากทุกคน
อันนี้เป็นปลาหมึกค่ะ เป็นปีกปลาหมึกเนาะ
เทวดาครับ
ห้ากิโลเนาะค่ะ
พี่ก็ว่าสวัสดีจ้าพี่ปู
นี่ค่ะทุกคนพี่ปู
หอยจากพี่
เดี๋ยวด้วยค่ะ
เห็นโป้ว่าพี่พี่ แล้วเราเห็นโป้ว่าบัดนี้
เวลาทุเลเนาะเดี๋ยวพี่ปูก็สิได้เตรียมอีกนี่ค่ะ มันเป็นปีกปลาหมึกเนาะพี่ปูก็สิหั่นเป็นชิ้นๆเนาะค่ะเนี่ย แล้วก็ลวกเนาะไปเฮ็ดยำเนาะค่ะ มันจะเป็นปลาหมึกเนาะ ปลาหมึก อันนี้ อันนี้เป็น หัวปลาหมึกเนาะโอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อทุลักทุเลอยู่เด้เนี่ย มือหนึ่งกับถือกล่องพี่น้องบ้านเอาเอาเข้าไป เนี่ยค่ะ เนี่ยเนาะ เนี่ย เนื้อหลายเนาะค่ะ แต่ว่าเป็นเป็นบ่เหนียวเด้ออันนี้ค่ะ นี่ นี่เป็นไอ
หมู่ว่าบ่มีโค้ดอะไรเป็นสิบอย่างแล้วนอกจาก
เป็นหัวมันบอกเลยว่าจังใด บ่ฮู้คือกันเนี่ยเนื้อหลายๆเนี่ย แซ่บนะคะเนี่ย บ่เหนียวค่ะเนี่ย นุ่มๆค่ะเนี่ย นี่แหละพี่ปูก็จะมา แล้วก็สิมีพวกนี้ หลากหลายอยู่จ้ะ นี่เนาะค่ะ อันนี้ก็ใส่ไอ้ซอยใส่เพราะแบบว่า มันมีสีสันขึ้นมาแน่เนาะแต่ของบ่ได้เบิดแค่นี้นะคะบ่ได้เบิดแค่นี้นะ ยังขาดหลายอย่างมากเลย อันนี้แค่วัตถุดิบอันนั้นซื่อๆเนาะแล้วก็สิมีนี่ ก็ลูกชิ้นเนาะลูกชิ้นปลามาแล้วก็สิมีหมูยอนำค่ะ ยังขาดอีกหลายเนาะค่ะ ไอ้ ก็สิมีพวกเห็ด เห็ดพวกเห็ดออรินจิเห็ดเข็มทองเนาะ พี่ปูยังหลากหลายอยู่แล้วก็เห็ดหูหนูขาว อันนี้แค่แค่พี่ปูไปเอามาก่อนเนาะเนี่ย เหลือหลายอยู่จ้ะเพราะว่าเราไปเฮ็ดโรงทานก็สิหลาย หลายกว่านี้เลยล่ะค่ะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง เนาะ นี่แหละค่ะ ภาพรวมเนี่ย นี่เนาะพี่น้อง ที่พี่ปูสิขึ้นไปมื้ออื่นนี่มื้อแลงนี่ล่ะ เนี่ย เบิ่งภาพรวมๆเนาะค่ะเนาะเนี่ย อันเนี้ย นี่เนาะ เป็นลูกชิ้นปลาเนาะค่ะ ก็สิลวกเอาไปใส่
เดี๋ยวครับ เรียกว่า
นี่แหละค่ะทุกคนแบบอันนี้
นี่ก็ไปไปไปเห็นแม่ไปตอบกัน
เดี๋ยวไอ้ถ้าพี่ปูเฮ็ดแล้วเนาะเตรียมของเนาะถ้าขึ้นรถพร้อมออกเดินทางเดี๋ยวพี่ปูก็สิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะ หลังจากที่พี่ปูไปเฮ็ดเนาะก็อนุโมทนาบุญสำหรับคนที่ให้เงินมาร่วมทำบุญเนาะ ว่าสิเป็นน้องแสบหรือว่าเพื่อน ของพี่ปูเองเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะก็ขอให้ผลบุญ ที่สิเฮ็ดไปนี่ก็ให้คืนกลับไปเนาะค่ะ คิดสิ่งใด พร้อมความตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะอาคลิปนี้พี่ปูก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่ปูทำของอันนี้ก่อนแล้วก็ พี่ปูก็สิไปตลาดอีกรอบไปเอาเห็ดเนาะค่ะพี่ปูก็สิไปเอาเห็ดเนาะเดี๋ยวพี่ปูเฮ็ดไอ้วัตถุดิบพวกปลาหมึกพวกกุ้งอิหยังไว้ก่อนเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบ แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่ปูสิอัปเดตให้เบิ่งไปอีกเรื่อยๆจนกว่าพี่ปูสิไปถึงโรงทานเนาะค่ะ จนพี่ปูได้เฮ็ดได้ทานได้หยังทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ